เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Corolla นะครับ Toyota สามห่วงทนหายห่วงครับรุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานวิ่งทางไกลได้สบายท่านใดมองหารถใช้งานแบบอึดๆทนๆอยู่ครับรุ่นนี้อึดทนแน่นอนซ่อมง่ายอะไหล่ถูกด้วย ราคาเปิดมาที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองถูกมากๆครับ ขี่ใช้งานกันคุ้มๆตัวรถก็ยังสวยเกียร์ออโต้ด้วยนะครับคันนี้กระจกไฟฟ้าภาษีครบเล่มเอกสารชุดโอนครบ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย วันนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆรอบๆนะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี น้ำมันล้วนๆเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ แอร์เย็นเพลงเพราะครับภายในสะอาดมีเครื่องเล่น JVC เบาะหนังนะครับมีรอยลายงาบ้างด้านหลังยังสวย ห้องโดยสารสะอาดพิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรีครับท่านใด มองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ